สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเนเจอแล้ว วันนี้นะครับกำลังจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะเดินทางด้วยสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ชั้นธุรกิจ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์กันครับ
เริ่มต้นทริปนี้ที่สนามบิน Suvarnabhumi นะครับ เช็คอินแล้วก็ใช้บริการของ Qatar Lounge นะครับในกลุ่มของพันธมิตร One World นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอาหารที่ Lounge นี้สุดยอดมากจริงๆนะครับ หลังจากนั้นก็บิน section ที่หนึ่งนะครับ จากกรุงเทพนะครับไปที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ ซึ่งเป็น flight สั้นประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปถึงที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์นะครับ มีเวลาเปลี่ยนเครื่องเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะบินต่อนะครับ ไปยังสนามบินปลายทาง Narita นะครับ บรรยากาศการเดินทางทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ
เหตุผลที่ต้องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมแลกไมล์นะครับผ่านโปรแกรมการสะสมไมล์ของ Japan Airlines นะครับ แต่ว่าเที่ยวบินที่อยากจะไปจริงๆเนี่ยชั้นธุรกิจของสายการบิน Japan Airlines เต็มนะครับ ก็เลยแลกผ่านสายการบินพันธมิตรนะครับ เป็นสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ในกลุ่ม One World นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Business Class ของมาเลเซียแอร์ไลน์ซึ่งเราจะต้องไปต่อเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ จะเป็นยังไงครับผม จุดเช็คอินนะครับอยู่ที่เคาน์เตอร์ P นะครับ ตอนนี้คิวโล่งมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกัน ตอนนี้ก็เช็คอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านตมนะครับ เพื่อเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไปพักผ่อนที่เลาส์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปขอใช้บริการเลาส์ของสายการบินกาตาร์เข้าใจว่าเป็น One World นะครับ น่าจะใช้บริการได้ เดี๋ยวไปถามที่เคาน์เตอร์อีกทีหนึ่ง
ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ ผมก็มาใช้บริการพักผ่อนนะครับที่เลาจน์ของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะครับ บรรยากาศก็หรูหรามากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ ทั้งสลัดบาร์นะครับ ทั้งอาหารที่เป็น cold cut นะครับ แล้วก็มีอาหารร้อนต่างๆ มีขนมของหวานแบบจัดเต็ม แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีบาร์เทนเดอร์คอยชงคอยเสิร์ฟให้เราด้วยครับ และนี่ก็เป็นอาหารที่ผมตักมาในเบื้องต้นนะครับ แล้วที่โต๊ะก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้สแกนดูเมนูพิเศษนะครับ ซึ่งสามารถสั่งเพิ่มเติมกับพนักงานได้ ที่ผมสั่งมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ และตอนนี้นะครับอยู่ในห้องน้ำนะครับ เป็นห้องอาบน้ำนะ สายการบินกาตาร์นะครับ นี่นะครับมีแชมพู แล้วมีฝักบัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีผ้าเช็ดตัวมีทิชชู่นะครับ มีกระจกมีอ่างนะครับ สวยงาม
และตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ boarding แล้วนะครับ ก็กำลังเดินออกจากเล้านะครับ ไปที่ gate นะครับ อยู่ที่ gate number อี เก้า ครับผม
เครื่องนี้เป็น Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย นะครับ ก็มีชั้นธุรกิจอยู่ทั้งหมด สิบหก ที่นั่งนะครับ แบ่งเป็นคอลัมน์ สอง สอง นะครับ ทั้งหมด สี่ แถว ก่อนเครื่องขึ้นก็มีเสิร์ฟ welcome drink นะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกนะครับ ว่าจะรับประทานอะไรนะครับ main course มีอยู่ สาม อย่างนะครับ มีแกงเขียวหวานไก่ มีข้าวผัดต้มยำ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่ม soft drink ครับผม
หลังจากเครื่องขึ้นไม่นานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็เริ่มเสิร์ฟอาหาร ซึ่งก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้ง starter นะครับ main course อันนี้เลือกเป็น ข้าวผัดต้มยำนะครับ แล้วมีขนมมี ขนมหวานขนมปังกระเทียมนะครับ แล้วก็มีโค้กด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์โฮสเตสก็มาเก็บอาหารไปแล้วนะครับ บนเที่ยวบินนี้นะครับ ไม่มี Entertainment นะครับ ไม่มี In-flight Entertainment นะ ไม่มีจอ นะครับ ในส่วนของเก้าอี้นั่งก็รู้สึกว่านั่งสบายนะครับ คือเป็น สอง สอง นะครับ แถวหนึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ เบาะ แล้วก็ปรับเอนได้เยอะ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายสำหรับ flight สั้นๆนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ จากกรุงเทพไปกัวลาลัมเปอร์ครับ
แล้วตอนนี้มาถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะต้องไปต่อเครื่องที่ gate ไหน เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อที่ gate ซี ยี่สิบสอง นะครับ
น่าจะต้องขึ้นรถบัสนะครับ ไปที่เกต C ยังได้แต่ยังทันอ้อที่นั่งข้างหลังเยอะแยะเลย ก็น่าจะเป็นการนั่งรถบัสไปอีกอาคารหนึ่งนะครับ นี่เวลามันน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลา Malaysia คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที แล้ว boarding time เขียนว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลา Malaysia นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเอ่อเขาจะเรียกขึ้นเครื่องตรงเวลาหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราไม่หลงทางเนี่ยมันทันอยู่แล้ว แต่กระเป๋าเราจะทันไหมเนี่ย กระเป๋าเดินทางเราจะทันไหมเนี่ย ก็นั่งรถบัสมาไม่นานนะครับ ประมาณแค่ ห้า นาที ก็มาถึงอาคารที่เป็นเกต C ซี หนึ่ง ถึง ซี สามสิบเจ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดูตามตารางนะครับ เกตยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดู Golden Lounge ก่อนถ้างั้น เราก็มาถึง Golden Lounge Satellite นะครับ แต่ว่าเรามาดูบรรยากาศแค่ข้างหน้า ไม่ต้องเข้าไปก็ได้เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่เกตเบอร์ ซี ยี่สิบสอง นะครับ เมื่อกี้ในตาราง gate open ละนะครับ แล้วมันก็ใกล้จะได้เวลา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปที่เกต ก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกว่าโอเคเรามาแล้วนะ <laughs> แต่ยังไม่มีเวลาได้เข้าไปสำรวจข้างในนะครับ ก็ในการเดินหาเกตที่จะต่อเครื่องมันก็ไม่ยากนะครับ คือเราดูจอก่อนว่าเครื่องของเรามันอยู่ที่เกตไหน แล้วเราก็ดูป้ายมันก็เดินง่ายนะครับ ไม่หลงครับตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นเครื่องนะครับ ตามเวลามาทันพอดีพอดีนะครับ แต่เสียดายไม่ได้เข้าไปชม Golden Lounge ตรงนี้ที่นั่ง หก ดี นะครับ ก็นั่งสบายอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นที่คู่นะครับ มีคนนั่งข้างๆด้วย เครื่องนี้เป็น Airbus เอ สามสามศูนย์ สามร้อย นะครับ เบาะซ้ายสุดนี้เป็นเบาะเดี่ยว ตรงนี้นะครับก็มีที่ปรับความเอนนะครับ มีรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ Entertainment ส่วนตัวในทุกที่นั่งนะครับ ก่อนเครื่องขึ้นนะครับ ก็เสิร์ฟ Welcome Drink นะครับ นี่น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเมนูอาหาร เมนูเครื่องดื่มนะครับ ให้เลือกดูได้นะครับ
มีเมนู Satay นะครับที่จะเสิร์ฟหลังจากเครื่องขึ้นนะครับ แล้วก็เมนู breakfast นี้มีให้เลือกถึง สี่ อย่างเลยนะครับ ตามเมนูที่เห็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนุกน่าสนใจนะครับ ก็คือวิดีโอข้อมูลแนะนำความปลอดภัยบนเครื่องนะครับ อันนี้สนุกมากเลยครับ
One, two, three, four. Fasten your seatbelts. One, two, three, four. Fasten your seatbelts. It's really not that difficult. Seatbelts are mystical, but since we're being careful, let's recap. Insert the metal tip into the buckle. Pull on the loose end and tighten the strap.
If you want to take it off, lift up the thingamabob. Thingamabob, thingamabob.
I think it's called a flap.
หลังจากเครื่องขึ้นนะครับ ก็มีเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ถั่ว แล้วก็เดี๋ยวจะมี Satay นะครับ ตามสูตรของมาเลเซียแอร์ไลน์อยากกินมานานแล้ว และก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ เป็นเนื้อ Satay สองไม้ ไก่ Satay สองไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ตอนนี้ก็รับประทานหมู Satay ไม่ใช่ครับ <laughs> รับประทานเนื้อ Satay ไก่ Satay นะครับ อร่อยนิ่ม โอ้โห รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ของสายการบินนี้มากๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปแปรงฟันมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวนอนพักผ่อนนะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้เนี่ย เราสามารถนอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะครับ ก่อนเครื่อง landing ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะปลุกเรามาทานอาหารเช้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นอนก่อนละครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เขาจะเริ่มเสิร์ฟอาหารเช้านะครับ นี่เริ่มด้วยน้ำผลไม้และผ้าร้อนนะครับ มาเสิร์ฟก่อน แล้วก็มีกาแฟร้อนนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยผลไม้นะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ต เดี๋ยวกำลังตามมาขนมปังกำลังตามมาเสิร์ฟ ขนมปังเป็นครัวซองนะครับ เดี๋ยวทานกับเนยและแยม แล้วอาหารจานหลักก็มาเสิร์ฟนะครับ ผมเลือกเป็นอาหารเมนู Malaysia นะครับ Malaysian นาซีเลมักนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไง มันเป็นเหมือนข้าว แล้วก็มีเป็นตัวเหมือนแกงกะทิบางอย่างนะครับ อืม คิดว่ารสชาติน่าจะออกเผ็ดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีครับผมเครื่องก็จะถึงสนามบินปลายทางสนามบิน Narita นะครับ ก็อีกประมาณชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวอาจจะเอนหลังพักสายตานะครับซะหน่อยจะได้พอมีแรงนะครับ เพราะว่าไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเที่ยวต่อวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ ใกล้ที่จะถึงสนามบิน Narita แล้ว กำลังเตรียมความพร้อมในการที่จะนำเครื่องลงจอดนะครับ
และแล้วก็ถึงสนามบิน Narita แล้ว เดี๋ยวเรารีบไปผ่านตมกันนะครับ และตอนนี้ก็ ผ่านตมนะครับ รับกระเป๋านะครับ ตรวจศุลกากรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้จะเดินทางเข้าโรงแรมนะครับ ด้วยรถลิมูซีนนะครับ ซึ่งใช้บัตรเครดิตนะครับ ยู โอ บี นะครับ ในการจองตรงนี้นะครับ ก็มี คนขับรถนะครับ มาถือป้ายรอรับนะครับ แล้วก็ตอนนี้พามาที่ลานจอดรถนะครับ จุดที่ เขาจะ ให้เราขึ้นรถนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนลานจอดรถแล้วนะ แล้วก็คนขับกำลังไปเอารถมานะครับ Thank you. แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วครับกำลังเดินทางเข้าโรงแรมนะครับ ก็เป็นอันจบการรีวิวนะครับ การเดินทางจาก สนามบิน Suvarnabhumi นะครับ มาลงที่โตเกียว Narita นะครับ ด้วยสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ชั้น Business Class นะครับ เปลี่ยนเครื่องที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดีนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรอยากคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมพบกันคลิปต่อไปกับเนเจอแล้ว วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย